สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาเล่า tips and tricks ของการเรียนภาษาหลายครั้งเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออเห็นคนเขาว่าอยากจะเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาที่สามเนี่ยให้หาหนังสือมาอ่าน หาเพลงมาฟัง หาหนังมาดู แต่ว่าตัวเองเนี่ยทั้งอ่านทั้งฟังทั้งดูก็ยังรู้สึกว่าใช้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยโอเคสักที วันนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาแชร์เรื่องราวเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ก็คือเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้าง แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยเป็นวิธีที่เราลองใช้แล้วมันโอเคกับตัวเรา แล้วมันได้ผลกับเรา แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนถ้าทำแบบนี้แล้วจะได้ผลเหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเรียนภาษามันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ได้ผลกับแต่ละคนเนี่ยค่ะ มันก็เลยไม่เหมือนกัน ก่อนที่เราจะแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจภาษาก่อน อันนี้เราก็ไม่ได้อิงอ้างอิงทฤษฎีอะไรนะ คือเราก็ไม่เคยเรียนเรื่องการสอนภาษาตรงๆมา แต่ว่าคือจากประสบการณ์เนี่ยค่ะ คือเรามองว่ากระบวนการเรียนรู้ภาษามันจะมีสองแบบ คือ input กับ output input เนี่ยก็คือการรับเข้ามา ในที่เนี้ยก็คือการอ่านแล้วก็การฟัง แล้วก็มีอีกอย่างคือ output ก็คือการส่งออกใช่ไหม การส่งออกก็จะคือการเขียนแล้วก็การพูดนะคะ คือในกระบวนการการเรียนรู้อ่ะมันควรจะมีสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกันนึกออกใช่ปะคือเราควรจะ balance ทั้งสองอย่างหรือสี่ทักษะเนี่ยให้มันไปด้วยกัน คือถ้าเราไม่มี input เลย เราก็จะไม่สามารถ output ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีแต่ input แต่เราไม่เคยฝึกฝนการ output ออกไป มันก็การสื่อสารนั้นก็จะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันเนาะค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะ เราก็จะพูดถึงเอ่อเนื่องจากว่าเรากลัวมันจะยาว เราก็เลยจะพูดถึงแค่เรียนภาษาผ่านหนังสือก่อน เรียนยังไงให้มันได้ผลเอ่อส่วนเรื่องการเรียนผ่านเพลง ภาพยนตร์ ซีรีส์ หรืออะไรต่างๆ เราจะยกเอาไปไว้ในอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยขั้นแรกเลยก็คือเราต้องเลือกหนังสือที่ตัวเองชอบ หรือว่าสนใจก่อน จะนิยายเรื่องตลกเรื่องสั้นแฟนตาซี อะไรก็ได้อะค่ะ ขอให้มันเป็นเรื่องที่เราสนใจ จะเริ่มจากเล่มบางๆ อ่านง่ายๆ แล้วเดี๋ยวค่อยพัฒนาไปเล่มหนาๆ ก็ก็ก็ได้ เราขอแนะนำเป็นพวกแบบวรรณกรรมเยาวชนอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าเล่มจะค่อนข้างบาง ภาษาอ่านง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะ ข้อสองก็คือลองเลือกหนังสือที่เราเนี่ยเคยอ่านฉบับแปลเป็นภาษาไทยแล้ว ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่เราเคยอ่านหลายๆรอบเนี่ยจะยิ่งดีมาก ตัวอย่างคลาสสิกของเราก็คือ แฮร์รี่ พอตเตอร์ เนื่องจากว่าเราอ่านแฮร์รี่มาหลายรอบแล้ว เราเลยค่อนข้างจะรู้ว่าจะหน้านี้พูดประมาณนี้ พอเราไปอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ มันก็เลยสามารถทำให้เทียบภาษาได้ แล้วก็เข้าใจภาษาอังกฤษได้โดยที่ไม่ต้องเปิด dictionary เออ เหมือนกับว่าเวลาที่เราอ่านอะไรสักอย่างแล้วเรารู้ทิศทางของเรื่องว่ามันจะดำเนินไปแบบไหนอ่ะเออการอ่านมันจะง่ายมันจะง่ายขึ้นมากๆแล้วก็เราจะเรียนรู้คำศัพท์ไปโดยอัตโนมัติด้วยโดยไม่ต้องเปิด dictionary เนาะสามถ้าเกิดเป็นคนที่อ่านหนังสือไปแล้วแล้วเปิดดิกไปด้วยเนี่ยเรารู้สึกเบื่อ ก็ก็เลิกเปิดไปก็ได้เราเป็นคนที่อ่านหนังสือแล้วไม่เปิดดิก เว้นแต่ว่าคำคำนั้นเนี่ยมันแบบ มันซ้ำบ่อยมากๆแล้วเราไม่รู้ความหมายแล้วมันหงุดหงิดแล้วมันเป็น keyword ที่เราจำเป็นต้องเปิดเราถึงจะเปิดแต่ว่าเราก็จะเปิดหลังจากที่เราอ่านบทนี้จบแล้วหรือว่าอ่านจบทั้งเล่มแล้วแล้วเราค่อยมาเปิดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่ชอบการแบบว่า เออแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เออมีการ interrupt ระหว่างที่อ่านอะเออคือรู้สึกว่าแบบอ่านไปเปิดไปด้วยมันดูน่าเบื่อแล้วมันเหมือนกันอ่านหนังสือเรียนเกินไป เออแต่ว่าถ้าใครชอบแบบเอออยากรู้ศัพท์ไปเลยอะไรเงี้ยเราอยากจะ ดูไปเลยเงี้ยเราว่ามันก็ถ้าอ่านด้วยเปิดด้วยได้ work สำหรับคุณก็ก็โอเคนะข้อสี่ที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือพออ่านจบแล้วเนี่ยอย่าให้มันจบไปเฉยๆ ลองเขียนรีวิวเขียนผิดๆถูกๆไปก่อนก็ได้ค่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนถ้าเกิดรู้จักใครที่สามารถที่จะพอแก้ภาษาของเราได้ให้เขาแก้เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะมากเออถ้าสมมติว่าเราอ่านอย่างเดียวแล้วเราไม่เขียนเลยอะ เหมือนกับเรารับอย่างเดียวแล้วเราไม่ไม่ปล่อยออกอะสุดท้ายเราก็จะไม่รู้ว่าภาษาของเรามัน effective หรือเปล่ามันมีประสิทธิภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราอ่านบางทีการอ่านมันจะช่วยเหมือนเราไม่ได้จับเป็นคำอะแต่ว่ามันจะจับเป็นประโยคเพราะฉะนั้นรูปแบบในการเขียนรีวิวของเรามันก็จะออกมาเป็นประโยคประโยคมาจากหนังสือที่เราอ่านอะไรเงี้ยค่ะ ห้าพอเรา up level ขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วอะ <laughs> ก็ลองเริ่มอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆดูถ้าเกิดกลัวจะ fail ก็เริ่มจากหนังสือเล่มท้ายๆของซีรีส์ที่เราชอบก็ได้อย่างในกรณีของเราก็คือ Harry Potter หกเล่มเราจะเป็นภาษาไทยแล้วก็เล่มสุดท้ายเล่มเจ็ดจะเป็นภาษาอังกฤษ เนี่ยคือเราก็จะพอเข้าใจเนื้อเรื่องว่ามันประมาณไหนตัวละครเป็นยังไงจะคุ้นเคยกับสไตล์การเขียนมันก็เลยไม่ต้องพยายามมากถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องหรือพล็อตเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยรู้ยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่า element อื่นๆในในเรื่องอะเราจะเข้าใจอยู่แล้วมันก็จะง่ายต่อการอ่านข้อหกพอเราอ่านเริ่มรู้เรื่องแล้วเขียนพอได้แล้ว คราวนี้เนี่ยลองอัดวิดีโอหรือว่าอัดเสียงของเราตอนที่พยายามพูดสรุปเนื้อเรื่องหรือว่าพยายามรีวิวหนังสือนั้นดู เอ่อมันไม่จำเราไม่จำเป็นจะต้องโพสต์คลิปนั้นลงโซเชียลมีเดีย ก็ได้อาจจะเก็บไว้ดูเองแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า แก้ไขตัวเองจากจากการดูคลิปหรือฟังคลิป เอ่อแต่ว่าถ้าเราเอาลงโซเชียลมีเดียก็ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนมาช่วยแก้ด้วยแล้วอาจจะได้ฟังมุมมองอื่นของคนอื่นดูข้อเจ็ด ต้องอย่าลืมว่าการอ่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือเป็นเล่มๆอะแต่ว่ามันเหมือนการอ่านทุกๆอย่างในชีวิต เออถ้าเกิดเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบอ่านหนังสือเป็นเล่มๆอย่างเงี้ยค่ะคือชอบเอ่อเล่นโซแต่แต่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยชอบอ่านโพสต์อ่าน BLog อ่านอะไรสั้นๆก็ลองเปลี่ยนอ่านสิ่งเหล่านั้นจากภาษาไทยภาษาอังกฤษดู เปลี่ยนเมนูในภาษามือถืออะค่ะเป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยน Facebook เปลี่ยนเกมที่เราเล่นเป็นภาษาอังกฤษดู บทความหลายอย่างในภาษาไทยอ่ะมันจะเอามาจากเว็บไซต์ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านไปอ่านภาษาไทยเสร็จปุ๊บข้างล่างจะมีเป็นเครดิตมาจากเว็บไซต์ต้นเออเหมือนซอสอะค่ะ ก็คลิกคลิกไปที่เว็บไซต์นั้นแล้วก็ไปอ่านภาษาอังกฤษอีกทีก็ได้ เออหรือว่า จะกดไลค์เว็บต่างประเทศเออเพื่อที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เราสนใจเป็นภาษาอื่นๆนอกเหนือจากภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ก็ได้แล้วก็เวลาเราตั้ง status ก็ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะช่วยเรื่องการเขียนด้วยตรงนี้ ค่ะนั่นก็เป็นทิปส์เล็กๆน้อยๆที่เราได้จากการอ่านจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่อ่านแล้วก็แบบเออจบเล่มก็จบอะไรเงี้ยได้ศัพท์ก็ได้ไม่ได้คือไม่ได้เรื่องน่าเบื่อก็ก็เลิกอ่านคือมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่เราว่าเราสามารถที่จะใช้วิธีที่หลากหลายในการอ่านได้แล้วก็สามารถที่จะดึงเอาอะไรได้ตั้งเยอะแน่ออกมาจากการอ่านเพราะฉะนั้น ถ้าใครยังไม่เคยลองแบบนี้ก็ลองดูแล้วถ้าได้ผลยังไงไม่ได้ผลยังไงก็ ลองมาคุยกันก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องอย่างที่บอกเป็นเรื่องเรียนผ่านเพลงเอ่อหนังเอ่อซีรีส์อะไรพวกนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะถ้าชอบก็เอ่อ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ถ้าเกิดมีอะไรจะคุยกันโอเค ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ